สวัสดีครับ ผมช่องรวมมิตรฟาร์ม วาไรตี้นะตอนนี้จะมาสัมภาษณ์เด็กนักเรียน
โอ้
โอ้โห รูปหล่อมากเลยคนนี้ เรียนอยู่โรงเรียนอะไรครับ
ปหนึ่งทับสองสายน้ำทิพย์
ปหนึ่งทับสองสายน้ำทิพย์ชื่อเด็กชายอะไรครับ
ครูธีรพันธ์นันใจสง
โอ้ธีรพัฒน์เนตรไทยสงฆ์ใช่ไหมลูก แล้วเป็นไงบ้างที่โรงเรียนสนุกไหม
สนุกอยู่
อยากไปทุกวันไหมอย่างเงี้ย
ก็ไม่ได้อยากมากแต่ก็อยากอยู่
อ๋อ อันนี้ใครบังคับไปเรียนหรือเปล่า
ไม่มี
ไม่มี
ต้องให้ตื่นนอนเช้าทุกวันเลย
ไม่ไม่ดีเลยใช่ไหม
ไม่ดี
อืม
วันนี้ตื่นนอนมาแล้วก็ง่วงหาวอยากนอนต่อ
อ้าว
อยากนั่งอยากนอน
อืม แล้วสามหาวหรือเปล่า ไม่สาม เอาสองพอเนาะ ได้ไหมลูก
ไม่รู้
<laughs> อ้าวไหนบอกว่ามีแฟนแล้ว
ไม่มี
อ้าวเหรอ เลิกกันหมดแล้วเหรอ
เดียว
อืม มีแฟนกี่คนนะเราอ่ะ
มีแฟนกี่คนสอง
สอง
อืม
อือหือ ดูไว้นะครับ เด็กสมัยนี้น่ารักจังเลย รูปหล่อด้วย พูดจาฉะฉาน มีแฟนสองคน แสดงไม่เบาเลยเนี่ย แฟนคนที่หนึ่งชื่ออะไรลูก ตอบได้ไหม
คนที่หนึ่งดาว
ดาว คนที่สองล่ะ
คนที่สองเอมมี่
โอ้โห ดาวนี่สูง เอมมี่นี่ โอ้ น่ารัก ชื่อน่ารักมาก น้องเอมมี่ อ่ะแล้วหนูกลางวันเมื่อเมื่อตอนกลางวันหนูทานข้าวกับอะไรลูก
ทานข้าวกับอะไรผัดกะเพรา
อะไรนะ
ผัดกะเพรา
ผัดกะเพรา ผัดกะเพรา ผัดกะเพราหมูอ่ะลูก
อืมแล้วก็เผ็ดด้วย
เผ็ดด้วย
เผ็ดจนต้องไปเติมน้ำเลย
อืม ว้า เผ็ดต้องไปดื่มอ่ะแล้ววันนี้มีการบ้านเปล่า
วันนี้มีอยู่แต่ยังไม่ทำ
อ้าวทำไมอ่ะลูก ยังไม่ถึงเวลา ไปทำที่บ้านเปล่า
เขาบอกแม่บอกว่าหนังสือกอไก่แม่ไม่รู้ว่าคืออะไรก็เลยยังไม่ได้เรียน
ไอ้หนูจะเล่าถึงไอ้จุกว่าไงนะลุงจุกอ่ะ
ลุงจู่เหรอ
อ่าเล่าที่ลุงอยากฟังแล้ว
ลุงจู่เป็นคนที่น่ารำคาญมาก
อยาก เป็นคนที่ไหนนะ
คนที่น่ารำคาญมากอยู่กับใครนี่ต้องรำคาญเสมอ
อ๋อ อ่าแล้วลุงจุกทำอะไรหนูอ่ะ
พูดเสียงดังผมไม่ชอบเสียงดัง
อืม ลุงจุกนี่ไม่เข้าใจเด็กเลยเนาะอ่ะแล้วลุงจุกชอบไปใกล้หนูแบบไหนมั่งอะลูก
ก็จะพูดแบบดังๆใส่แบบดังมากอ่ะ
อืม ชอบพูดเสียงดังมาก แล้วมีใครอีก มีใครอีก
มีใครอีกเหรอก็ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้ว
มีแค่ลุงจิกลุงจุกคนเดียว
อ๋อ ลุงจุกเป็นคนที่น่ารำคาญมาก โอ้ อ่ะแล้วเอมมี่เขายังเรียนอยู่ป่ะลูก
เรียนอยู่ตอนนี้
เรียนที่ไหนคะ
ขึ้นชั้นของปหนึ่งแล้ว
อ๋อ เรียน เรียนที่ไหน น้องเอมมี่เรียนที่ไหนลูก
ประถมนงซี
อ๋อ ปฐมนนทรีย์ อ่ะแล้วน้องดาวอ่ะ
น้องดาวก็อยู่ที่เดิมเหมือนกันเหมือนกับเอมี่
อ๋อ ช่องนนทรีย์เหมือนกัน โอ้ โรงเรียนนี้ดังเนาะ โรงเรียนช่องนนทรีย์เนี่ย
ใกล้ๆบ้านผมเอง
เนาะ อ๋อ
ตรงไปนิดเดียวแล้วก็เลี้ยวแล้วก็ตรงแล้วก็ตรงเข้าไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เจอ
อ้าวมีไฟแดงป่ะลูก
ไฟแดงไม่มี
อืม ไม่มีแยกเลยใช่ไหม
ใช่
น้องเอมมี่
แล้วก็หน้าโรงเรียนจะมีร้านไก่ทอดแล้วก็ขายเฟรนช์ฟรายด้วย
อือฮึ
ผมกับพี่จะไปกับพี่โฟกจะไปซื้อกันเสมอตอนเลิกเรียนแต่ตอนนี้ย้ายแล้ว
อ๋อ ย้ายไปไหนครับ
ย้ายมาสายน้ำทิพย์แม่บอกแม่บอกให้จะย้ายแล้วผมก็เลยลาจากกับเพื่อนที่ผมรู้จักทั้งหมด
อ๋อ ลาจาก เอ้า ความเป็นเพื่อนมันก็ต้องยังอยู่สิลูก คิดถึงเขาไหมล่ะ
คิดถึงอยากไปเยี่ยมสักครั้งหนึ่งแต่ก็ไม่มีโอกาส
เยอะ อือหือ อ่ะแล้ววันนี้ทานข้าวอะไรมายัง
ก็ทานมาแล้ว
ทานมาแล้ว เป็นไงโรงเรียนสายน้ำทิพย์โอเคไหม น่าอยู่ไหม น่าเรียนไหม
ก็โอเคอยู่
อืม คุณครูใจดีทุกคน นักเรียนประกันสุขสน พวกเราทุกคนไม่ไปโรงเรียน
อืม
<laughs>
เขาร้องอย่างนี้ไม่ใช่เหรอ
ร้องยังไง
นักเรียนของเราน่ะโรงเรียนของเราน่ะอยู่คุณครูใจดีทุกคนเด็กๆก็ไม่ซุกซน
พวกเราทุกคนไม่มาโรงเรียน
อือหือ
โรงเรียนผอ.ไม่อยู่ คุณครูใจดีทุกคน นักเรียนพากันสุขสน พวกเราทุกคนไม่ไปโรงเรียน ลุงแต่งให้ใหม่เลย
อันนี้อันนี้ใครเนี่ย
ไหน
ยืนหน้าไม่ออกเลยไหนลุงจุกกันไหน
นั่งไงลุงจุกนั่งอยู่น่ะเห็น
ลุงจุกใช่ไหม
ใช่ หนูลองเปิดฟังดูสิ
ไม่ไม่อยากฟัง
เอ้า ลุงจุกโม้ดีนะ อ่ะแล้วโรงเรียนสายน้ำทิพย์นี่อาหารกลางวันมีกี่อย่างลูก
ก็มีหลายอย่างแต่ต้องเผ็ดอย่างเดียวเลย
อ๋อเผ็ดอย่างเดียว
อืม
ของหวานมีไหมครับ
ของหวานมีอยู่บางครั้ง
อืมคุณครูน่ารักไหม
คุณครูว่าได้น่ารักเลย
เหรอ
น่ากลัวมากกว่า
น่ากลัว
อืม ถึงหน้าตาจะดูใจดีแต่ภายในน่ากลัวมาก
อืม <laughs> ไอ้นี้โปรดพิจารณาฟังเอานะครับเพราะว่าเด็กเขาเป็นคนอย่างนี้คือความคิดของเด็กอย่าไปใส่ใจอะไรมากนะครับเอาแล้วผอชื่ออะไรลูก
ผอชื่ออะไร ยังไม่รู้เลย รู้แต่ว่าผอเป็นผู้หญิงเคยเจอหน้าครั้งแรก
อืมเจอหน้าครั้งแรกสวัสดีกับผอยังไง
สวัสดีผอก็อย่างนี้
โอ้เดี๋ยวนะครับเด็กไทยมารยาทงามมากอ่ะหนูไม่เปิดดูลุงจุกอ่ะ
จะดูจุกมาก
สนุกนะลุงจุกคุยสนุกนะคลิปเนี้ยอืมโอเคอยากฝากถึงอะไรที่โรงเรียนของหนูเรียนช่องนนทรีย์อ่ะอยากฝากถึงอะไรมั้ง
อยากให้ทุกคนเรียนดีๆ ได้เกรดได้เกรดดีๆ แล้วก็เรียนเก่งๆ
อืม
ฝากถึงใครบ้าง
ฝากถึงใครมั่งครับโดยเฉพาะ
เออเพื่อนเพื่อนเพื่อนซีสุดเลยครับ
อืมเพื่อนซีชื่ออะไรครับ
ไว้ครับ
อ๋อแล้วน้องดาวน้องเอมี่นะฮะ
ไม่ไม่ได้ฝากอะไรเลย
<laughs> ไม่ฝากเลยใช่ไหมอืมโอเคโอเคโอเคอ่ะมีอะไรจะพูดต่ออีกไหมอ่ะแล้วสายน้ำทิพย์เป็นไงบ้างโรงเรียน
สามทิพย์ก็ดูสภาพน่าอยู่น่าอยู่มาก
อืมนายโยมอ้าวแล้วไอ้สายน้ำทิพย์มีผู้หญิงเรียนด้วยปะ
มีอยู่แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคุณครูผู้หญิง
อ่ะนักเรียนผู้หญิงมีเปล่าลูกสายน้ำทิพย์
นักเรียนผู้หญิงก็มีอยู่
อ๋อมีไอ้ชั้นของหนูมีกี่คนลูก
ชั้นของผมเหรอยี่สิบสองคน มีเลขที่มีคนเป็นเลขที่ยี่สิบสองด้วย
อ๋อ อ่าตอนนี้เรียนอยู่ชั้นประถมปีเท่าไหร่ครับ
ปีเท่าไหร่ไม่ถึงยังไงยังไม่รู้
ชั้นอะไร
ชั้นอะไรหรอปหนึ่งทับสอง
ปหนึ่งทับสองอืม
ช้างเนี่ยช้างช้างต้องขึ้นไปจากข้างบนแล้วก็ขึ้นไปต้องชั้นหนึ่งอ่ะชั้นที่หนึ่ง
อื
นั่นแหละ
มอันนั้นชั้นสูง
ไม่สูงมาก
เราเรียนชั้นต่ำหรือชั้นสูง
ก็สูงอยู่สูงมันสูงขึ้นมาอยู่แต่ก็ไม่ได้สูงมาก
โอเคครับโอเคครับแค่นี้แหละอ่าสวัสดีบ๊ายบายผู้ฟังก่อนผู้ชมก่อน
สวัสดีคร
ครัับครับผมก็รมมิตรฟาร์มครับได้สัมภาษณ์เด็กชายธีรพัฒน์แนนไทยสงฆ์นะครับ
บ
แมนไทยสงหรือแนนไทยสงลูก
ไม่ใช่สง
แนน
สง
แนน
สระเอนอหนูสองตัวสระไอไม้นาง
โอเค ถูกต้องแนนไทยสงนะครับ จากโรงเรียนสายน้ำทิพย์ซึ่ง โอ้โหหน้าตามันขี้เหร่มาก ขี้เหร่กว่าลุงอีก โอเคครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามรวมมิตรฟาร์มวาไรตี้ด้วยนะครับสวัสดีครับ